สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทุกคนเตรียมตัว จะเคลื่อนรถเข้าสู่วัดนะครับ นี่อยู่ในท่าเตรียมก่อนครับ ทุกคนก็จะเข้าประจำรถแล้วนะครับคันนี้ ถ้าใครไม่อยู่เขาก็จะข้ามมาเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยู่ อันนี้ก็คือรถที่จะเคลื่อนเข้า ไปภายในวัดนะครับ ตอนตีสี่กว่าๆคันแรก ทุกคนเริ่มสตาร์ทรถแล้วครับ รถก็จะเคลื่อนเข้ามา คันแรกก็จะเข้าไปนะครับ ก็ห้าสิบคันนะครับ ทั้งหมดก็ห้าสิบคัน วันนี้วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คิวทั้งหมดก็ห้าสิบคิวนะครับรถห้าสิบคัน แต่จำนวนคนในรถนี่ก็ แต่ละคันก็ไม่เท่ากัน สูงสุดก็คือห้าท่านนะครับ สูงสุดก็คือห้าท่าน มีหนึ่งสองสามสี่ห้าก็แล้วแต่คนที่มานะครับ นี่ นี่คันที่หนึ่ง อ่า คันที่หนึ่ง คันที่หนึ่งออกแล้วครับ นี่ คันที่หนึ่งออกแล้วนะครับ อืม อันนี้คือคันที่หนึ่งนะครับ ดูคันที่หนึ่งมาจากไหนเอ่ย มุกดาหารเหรอ นครนายกนี่คันที่สองที่สาม ครับ นี่ครับ เข้าไปแล้วนะครับ คนที่ คนที่ขับรถเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องรู้สึกโล่ง ใช่ไหม โล่งแล้วก็ดีใจนะครับ ตอนนี้ก็คือจะได้ไปคิวจริงได้ไปรับคิวจริงๆแล้วนะครับคันนั้นหลับอยู่หรือเปล่า <laughs> เออเขาจะแซงนะครับ
เอามันบ่ต้องลงคนซับกัน เชิญครับเชิญครับ บุคคลในเทียเทียมันก็มีนอน ถ้าเขากับโทรศัพท์กับบุกกับหูเมีย
รถก็สตาร์ทอยู่มีไฟเปิดอยู่มั้งแมนบ่
เดี๋ยวจะเทียบเพิ่นตัดแหละ บ่แล้วเทียเพิ่นหลับไหม
เราหลับ <laughs> เราอยู่ในรถอยู่แต่เราหลับ <laughs> กำลังเดินทางจากอ๋อครับคุณ อะไรแพทธิดานะครับกำลังเดินทางจากชุมแพถ้าได้ก็ทันคิวที่สิบสองนะครับถ้าทันวันนี้นะจะทันคิววันที่สิบสองครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ คิวของ วันที่สิบนะครับ แบบนี้แหละครับ ที่ผมบอกว่าใครที่จอดต่อคิวท้ายๆน่ะเราก็ต้องมาตีสามตีสี่เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องเตรียมเคลื่อนรถเข้ามา ต่อคิวคันแทนคันที่ออกไปถ้าคุณไม่มาเคลื่อนรถคุณเข้ามาต่อคิวแทนคันที่เข้าไปในวัด คุณก็จะตกคิวไปนะครับคุณก็จะไม่ได้คิว อันนี้คือคันที่ได้คิวในวันนี้นะครับ ห้าสิบคันห้าสิบคิวส่วนวันที่สิบเอ็ดที่จอดรออยู่ที่ถนน ก็ต้องขับรถเคลื่อนตามมาเหมือนกัน ถ้าใครนอนหลับอยู่บ้านหรือว่ามาไม่ทันคนอื่นเขาก็จะขับข้ามมานะครับ นี่แหละครับถึงไม่ให้คนที่มาจอดรถไว้แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านเพราะว่ามันยังไม่เป็นการจองคิวแบบ มันเป็นการจอดจองคิวมันยังไม่ได้คิวแบบ จริงๆนะครับยังไม่ได้คิวแบบ อ่าที่เราเนี่ยเข้าไปแบบนี้นะครับ ฉะนั้น คนที่ออกไปขับรถออกไปเนี่ยก็คือ ต้องสละสิทธิ์สิบสองมีกี่คิวคะห้าสิบคิวครับสิบวันที่สิบสองก็มีห้าสิบคิว
ห้าห้าเต็มแม็ก เต็ม แดงไว้หรอ
นี่คันนี้ก็ห้าคนนะครับ นี่ คนที่จดนะครับนี่ก็จะจดหมายเลข อยู่ตรงนี้นะครับคือเขาไล่จดไว้ตั้งแต่ ครับ แล้วก็เช็คจำนวนคนนะครับ คือจำนวนคนเนี่ยเราแจ้งก่อนที่จะเข้าไปในวัดนะครับ พอเราเข้าไปในวัดแล้วจะรับบัตรคิวจริงแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มจำนวนคนไม่ได้นะครับ ลดได้แต่เพิ่มไม่ได้นะครับ อันนี้ ซาเล้งกี่ กี่คนสามล้อ นี่คือรถที่เคลื่อนเข้ามานะครับ อ้าวทำไมทางโน้นไม่ต่อมาล่ะ
ไปก็สองหนึ่ง
เอาเบิร์ดแล้วบอกครับ
ครับ
โอ้คือห่างคักแท้ แสดงว่าตื่นซ่า
เดี๋ยวจะคัดแล้ว
เออขยับตามเขาอะแหละเขากำลังขยับอยู่ตอนเนี้ย
ครับนู่นครับ นู่นครับ กำลังมาอีกนะครับยังไม่หมด
เออเดี๋ยวต้องรอแถวมันยาวมากรถประมาณร้อยคันอ่ะ
อันต่ออันต่อรถซาเล้งออกมาข้างนอกอะไรซาเล้งมันต้องออกไป
เจอเจอเจอกันแล้ว
คิวคิวไอ้เลขหมายเลขที่เป็นอะไร
หนึ่งสอง
คิวที่ต้องต้องเป็นคน
นี่นะครับ ทุกคนก็คงดีใจมากนะครับที่ได้เคลื่อนรถเข้าไปในวัดแล้ว ก็จะได้กราบนมัสการหลวงพ่อท่าน ในวันนี้นะครับรับคิวหกโมงเช้าแล้วก็จะได้เริ่มคิวแรกก็ประมาณเที่ยงนะครับของวันนี้ก็จะได้กราบนมัสการหลวงพ่อแล้วนะครับ
กี่คนครับนี่ ห้าคน
เป็นแม็ก
จากที่นอนมาสองคืนรถรถที่จอดคิวที่เข้าในวันนี้นะจอด มานอนสองคืนทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม สองคืนแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่สามเช้าเนี้ยครับ วันที่สาม นอนสองคืนกับสามวันนะครับ ถึงได้เข้ามา อ่าถึงได้กราบหลวงพ่อนะครับได้เข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อครับ นี่ โน่นยังห่างอยู่นะครับ โน่น สงสัยยังไม่ตื่น หรือว่ายังไม่มาจากที่พักก็ไม่รู้นะครับ คือบางคนก็อาจจะยังไม่มาจากที่พักครับ
แต่ทางมาโลกอีก
นะ เหลืออีกไกลอยู่นะครับ
อยู่ในซอยอยู่มันรถมันเยอะ
มาต่อแล้วนะครับ
เคลื่อนมาแล้วแป๊บนึง
นี่
เออแต่เขาสตาร์ทเครื่องกันหมดแล้วมั้งตอนเนี้ยเขาไล่กันมาเรื่อยๆแล้ว
กำลังเคลื่อนมา
เออเดี๋ยวก็ไล่แป๊บนึง เอ๊ะตื่นแล้วเหรอ ไม่แตกแก
นี่นะครับห้าสิบคิว
ก็บอกว่าคุยกับบอกว่าจะจอดข้างไหม
ห้าสิบคิวนะครับ
ถ้าเราไม่ได้ลองไปจอด
ของวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ห้าศูนย์เก้า ห้าเก้าศูนย์ แปดสองแปดสองศูนย์สี่ แปดสี่ศูนย์เก้า
เราดูนะครับ นี่แหละการต่อคิวก็จะเป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ถ้าใครที่ ไม่มาเคลื่อนรถมันก็จะ ทำให้คันข้างหลังอ่ะไม่เคลื่อนมาถ้าเกิดเขาเคลื่อนมาเขาก็ข้าม คันที่ จอดขวางไว้มาขึ้นมาก็เป็นการคุณก็ต้องเสียคิวไปนะครับ เอาหมดแล้วเหรอ
เชิญครับ
อืม ยังไม่หมดนะครับ ที่มายืนลุ้นกัน <laughs> นะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับก็จัดระเบียบรถตั้งใน
อืม
ห้า
โอ้มาจากสงขลา สงขลานะครับ สงขลา ไกลมาก
สองเก้า
มาจากสงขลา
โอเคครับ
อืม
เบิดแล้วอ่ะ เขาเขารถเขาเขาจอดช่วงจังหวัดอะไร
นี่
บ้างออก
สุดแล้ว
จอดเก่าจอดไม่บ้างก็หมดไปเลย ก็เป็นยัง เพราะว่าได้ซื้อเขามี
ครบแล้วนะครับห้าสิบคันเข้าไปแล้วห้าสิบคิว มารอดูคิวใหม่นะครับ